คนอร์สูตรใหม่ หอมรากผักชี กระเทียม พริกไทย และหอมใหญ่ ผสานเครื่องเทศ 4 ชนิด อร่อยเต็มรสชาติ ลอง แดดร้อน 45 องศา เลยต้องหาครีมกันแดดที่ดีที่สุดสำหรับใหม่ นี่ไง L'Oreal UV Perfect Matte and Fresh
สวัสดีครับ ผมเอ็มรถซิ่งไทยแลนด์นะครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่กับรถแพนด้าอีกหนึ่งคันครับ หลายๆ คนอาจจะเคยรู้จักทีมแพนด้ากันมาบ้างแล้วนะครับว่ารถในทีมนี้แต่ละคันเนี่ยสุดๆ
เข้า YouTube เนี่ย เข้าไปจีเกตเลย
ทั้งนั้นเลยนะครับ คันแรกที่ผมเคยไปถ่ายถ้าผมจำไม่ผิดนะก็จะเป็นรถ
เข้าไปจีเกตนะ
อีซูซุ KB ครับของพี่บิ๊กครับแล้วก็คันที่2ครับเป็นเชฟนะครับของบังมัดนะครับส่วนคันนี้นะครับเป็นอีซูซุ
YouTube
D-Max ครับเป็นของบังกิฟแพนด้าซิ่งนั่นเองนะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจากภายนอกเนี่ยเห็นสีสันเป็นอะไรที่โดดเด่นแล้วนะครับในส่วนของช่วงล่างเครื่องยนต์นะครับ เบรกทุกอย่างต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยก็สุดเหมือนกันนะเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของกันดีกว่านะครับสำหรับคนที่เข้ามาชมแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครยังไม่ติดตามกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับบังกิฟเจ้าของกันครับไปครับ โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ผมบังกิฟแพนด้าซิ่งครับ
นะครับบังกิฟแพนด้าซิ่งนั่นเองนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้โดดเด่นมากๆเราไปเจอกันในงานของปทุมสไตล์
ก็ฉันไลฟ์สดอยู่เนี่ย ก็ฉันไลฟ์สดอยู่
นะครับวันนั้นก็เลยอดใจไม่ไหวที่จะต้องขอเบอร์ติดต่อไว้นะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีเวลาที่จะมาเจอกันแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยที่อยู่ทีมแพนด้ามานานยังครับ
3-4 ปีได้ครับ
3-4 ปีแล้วนะครับคันนี้นี่แรกเริ่มเดิมทีเป็นตัวไหนพี่
จริงไหม
เป็นตัวแรกของ All New ครับ
ก็คือเป็น All New
จริงไหม
Euro 4
Euro 4 นะครับหน้านี่ก็คือแปลงมาแล้ว
ฉันไลฟ์สดจริงไหม
แบ่งครับ
นะครับที่แรกหน้าก็คือเป็นตัวนั้นแล้วอันนี้แปลงเป็นตัว 1.9 ใช่ไหมพี่
ครับผม
จะเพิ่งปิดนะฟังไว้นี่แหละจะมีเสียงใช่ไหม
นี่แปลงหน้าเป็น
มี นี่บอกอยู่เมื่อกี้ว่าผมเสร็จแล้วเลยนะเขาคุยกัน
1.9 นะครับ แล้วตัวเครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ตัว Euro 4ป่ะครับ
ครับ เป็น Euro 4แล้วก็ฝา Euro 4จริง
จริงไหม
ๆ แล้วมันจะเป็นตุ่มเยอะ
ไม่ไหน
อ๋ออันนี้ก็คือเราเก็บงานนะครับ
น้ำยาเทปน้ำยา
ให้โรงพลาสติกเขาปาดให้แล้วก็เก็บใหม่
เก่งไม่ใช่เก่งไหม
อ๋อนะครับแล้วก็คันนี้คือเป็นสเต็ป โบใหญ่นะครับ
โบใหญ่ครับ
ผมยังไม่ได้นะ
แต่เป็นรถใช้งาน
ผมยังไม่เป็นทำไมทำไม่ได้
ครับใช้งานได้ทุกวัน
ใช่ไหมคันนี้แข่งปะ
จะมีบัญชียัง
ไม่แข่งครับ
ไม่ได้แข่งเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ดูเครื่องยนต์กันอีกทีนึงแบบละเอียดละเอียดนะเดี๋ยวเราดูภายนอกกันก่อน
นี่หาเงินได้เลยนะ ฉัน ทำที่ร้านเก่า
นะครับคันนี้นี่ก็คือ
ไอ้ร้านเก่าฉันไลฟ์สด ถ่ายยูทูบอ่ะฉันได้ 50,000กว่านะแต่เอาเงินออกไม่ได้ฉันก็เลยไม่ไลฟ์เลยเนี่ย
ภายนอกเราแปลงหน้าเสร็จเรียบร้อยก็มีเปลี่ยนแก้ม ใช่ไหมครับ
ขนาด
ครับ
มีแก้มเป็น
การเอาเงินออกยังไม่ได้
แก้มคาร์บอน
คาร์บอนเป็นเกลียวป่ะครับ
เป็นเกลียวครับ
สวยนะ
นี่แก้มคาร์บอนเกลียว
ดูล้อดิ
แล้วก็ประตูก็คือตามสเต็ปของแพนด้าคือจะเป็นประตูหลัง
ประตูหลังหุ้มเอาครับ
เป็นหุ้มนะครับแต่ก็จะเป็นแบบคาร์บอนแบบตัดสีกันนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Panda เขาเลย
บอยบอย
โลโก้นี้รู้สึกจะเป็นโลโก้ล่าสุด
ครับปีล่าสุด
ใช่ไหม ปีล่าสุดนะครับ
บอย
เป็น The Family Midnight Party นะครับ โลโก้สวยมาก แล้วก็มีพวกงานคาร์บอนทั้งคันเลย ข้างหลังก็เป็นฝาคาร์บอน นะครับ อันนี้เป็นฝาเพียวป่ะพี่
เกี่ยวครับ
ฝาเพียวเลยนะครับ
ใช่ไหม
นี่รถใช้งานจริง ๆ นะ สุดยอด
ไล่ละเอ็กไหม
สวยมากครับคันนี้ แล้วคันนี้จัดส่งที่ไหนครับพี่
ไล่ละเอ็กไหม เล่นแบนเนี่ย
จัดหลายที่ครับจัด
จัดหลายที่เลย
ไล่วิดีโอเกดีกว่า
นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันว่าความสูงอยู่ประมาณไหนนะครับ
วิดีโอ อืม
นั่งเติม
ความสูงล้อหลัง
นั่งเติมอยู่อะ
ยอด สวยมากครับคันนี้
เนี่ย
แล้วคันนี้จัดส่งที่ไหนครับพี่ จัดหลายที่ครับจัดหลายที่เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันว่าความสูงอยู่ประมาณไหนครับ ความสูงล้อหลัง
นั่งเติมอยู่
ไลน์มา เติ้ล เติ้ลมา หันไม่ได้อะหันกล้องไม่ได้ เกมมา เติ้ลมา
ไม่ต้องเห็นหน้านะสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอ ผลิตภัณฑ์ กำจัดคราบเขาเรียกคราบอะไรคราบโคลนนะตามซุ้มล้อแม็กนะครับเล่นคราบพวกคราบโคลนที่เราล้วงไม่ถึงนะครับ ประมาณว่าข้างในแม็กอะไรพวกเนี้ยข้างใน
ภาพมันชัดไหมดูดิ
นะครับที่ว่า ตามแม็ก
ภาพมันชัดป่ะ
ล้างได้หมดแล้วไม่มีตกผิวหนังนะครับ ได้หมดครับ
สุดยอดเลย
สีโคลนได้หมดครับ ฉีดไปตรงนี้เดี๋ยวเอาน้ำมาฉีดแล้วไม่ต้องล้างเลยฉีดน้ำเกี่ยวเลย
มันดีกว่านี้น้อยแต่ไม่โดนจะดีกว่า
พอเลิกเล่น
ไม่โดนจะดีกว่า